ส่องบ้านลิซ่าแบล็คพิงค์ย่านเศรษฐี 200 ล้านที่ประเทศเกาหลี บ้านย่านเศรษฐี 200 ล้าน ส่องบ้านลิซ่าแบล็คพิงค์รางวัลแห่งความทุ่มเทที่ประเทศเกาหลี ลิซ่าแบล็คพิงค์เนรมิตบ้านสุดอลังการให้กลายเป็นพื้นที่พักผ่อนอันแสนอบอุ่น ด้วยการตกแต่งสไตล์เรียบหรูเน้นโทนสีขาวครีมสะอาดตา ผสมผสานกับเฟอร์นิเจอร์ไม้ได้อย่างลงตัว ซึ่งสามารถเห็นได้จากคลิปถ่ายแบบกับเหล่าน้องแมวในช่อง YouTube Lily Film Official ของเธอ ลิซ่า ลลิษามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ซุปตาร์เคป๊อปสัญชาติไทย โด่งดังไปทั่วโลกด้วยความสามารถและความทุ่มเทของเธอ หลังจากทำงานในวงการบันเทิงมานาน 8 ปี ลิซ่าก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม หนึ่งรางวัลชีวิตคือบ้านหรูสไตล์มินิมอลมูลค่า 200 ล้านบาทใจกลางกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ บ้านหลังนี้เปรียบเสมือนโอเอซิสให้เธอได้พักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากตารางงานที่แน่นขนัด การออกแบบเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความหรูหรา เน้นโทนสีขาวครีมเฟอร์นิเจอร์ไม้กระจกบานใหญ่ เพิ่มแสงธรรมชาติ หากย้อนไปเมื่อปี 2566 สื่อเกาหลีเคยมีรายงานว่าลิซ่าควักเงินประมาณ 7,500 ล้านวอน ประมาณ 200 ล้านบาท ซื้อบ้านเดี่ยวในย่านซองซองบุกดง ใจกลางกรุงโซลประเทศเกาหลีวิลล่าสุดหรูที่เป็นบ้านเดี่ยว 3 ชั้น รวมชั้นใต้ดิน 1 ชั้น ย่านซองบุกดง ใจกลางกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ขึ้นชื่อเรื่องความหรูหราเต็มไปด้วยอสังหาริมทรัพย์ราคาสูงลิ่ว ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่านักธุรกิจมหาเศรษฐีและซุปตาร์ตัวบิ๊กๆมากมาย CEO ของฮุนไดและบริษัทประกัน ต่างก็เลือกซื้อบ้านในย่านนี้ รวมไปถึงลิซ่าแบล็คพิงค์ศิลปินเคป๊อประดับโลก ที่เพิ่งทุ่มเงินซื้อบ้านหรูมูลค่า 200 ล้านบาท บ้านราคาหลักร้อยล้านของลิซ่าแบล็คพิงค์ไม่ได้สวยหรูเพียงอย่างเดียว แต่ยังสะท้อนถึงความใส่ใจของเธอที่มีต่อสัตว์เลี้ยงทั้ง 5 น้องแมวและ 1 น้องหมา